อืม
ลุงได้กล่องแดง What the hell?
สูงนะ
<laughs>
เลือดเหลือเยอะปะ เอาตัวละ อ่ะ ฟรี
ကောင်းတယ်ကလို့တေးတယ်သုံးကောင်
အားမရ
ရတယ်တကောင်မှရတယ်ရန်တော့လည်းမရအဲ
ဟောတယ်အဲ့
ဖဲနာတော့ ဟာတယ်
တော့အပေါ် ပြသွားတယ်ခင်ဗျအဲ့ ဒါပေါ် ပြသွားတယ်ခင်ဗျအဲ့ဒါပေါ်နေပြပြီးတော့အကောင်လေးလာမှာပဲကောက်ဖို့
ထောက် မှာထောက်မှာ อืมใช่เอาပေါ့
เฮ้ย เพื่อนเป็นไรอ่ะ ตายเพราะอะไร ยิงบอสเลยยิงบอสเลย เดี๋ยวพี่ยิงให้เดี๋ยวพี่ยิงให้ก็ได้เอ็งเฝ้าคนไว้เผื่อมีคนมา
ไม่รู้
อ๋อ
อะไร
พอพี่ล้มแล้วเองค่อยยิง
โอเคครับโอเค โอ้เดี๋ยวก็ตายโอ้โหดูเลือด
ปกติ เคลียร์นะ
โอเคยิงเลยยิงเลยยิงเลย <laughs> อืม เห็นปะล่ะ กล่องสวยด้วย กล่องสวย กล่องสีม่วง
ม่วง
เออทำไมมองข้างบนเป็นสีชมพูวะ อืม เชี่ยกล่องม่วงบ่อยบ่อย
ราศี รา
ตกเปล่าวะไม่ตก
ตายตาย
น่าจะไม่ตกหรือเปล่าจำไม่ได้ น่าจะไม่มั้ง
ตาย ตายนะตายนะบอกไว้ก่อนนะ
เกียร์อีกเม็ดนึง
<laughs> เอ้ยจะหมูจะหมาจะไก่อะ
ตายนะ
น่าจะหมูจะหมาจะไก่อะ ก็เกือบได้เป็นไก่อยู่แล้วนะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ย
กระสุนหมดหรอ เข้าป่าเข้าป่า กระสุนหมดเหรอ เข้าป่าเข้าป่า
มาปะล่ะ โอเคโอเคมาเอา
เอา
เฮ้ยแต่มันมีศพฟรีนะเมื่อกี้ที่มันยิงกันจะไปหาศพฟรีอะ
ใช่มีโซฟีจะเก็บไม่ได้เก็บ
ได้ไอ้ดับสติลมาประดับบัลลังก์
ขอเปิดของหน่อยได้ไหม โอ้เห็นนะผมคนจริงนะพี่
อ้วนบอสบาเล็ก
กันมาอย่า ขอดูเลือดหน่อยเลือดลดได้แค่นิดเดียวอะครับ แค่กูเลยแต่ไม่มีความกัน นั่นแหละผมอยากใช้มันแต่ไม่มีตังค์ซื้อ
ไปปรับใจโลมาใหม่ ใจโลคูณแปดอันเก่ามันเล่น
พี่ยังโดดไหมนั่นน่ะ
เอาอะไรบ้างเบอร์สี่
มีกระสุนเปล่ากระสุนผมหมด
ทำไมมันลดทีละแบบ
เก็บไว้
น้ำเงินเหรอ
เก็บก่อนเลย ทิ้งให้ละ
เหมือนเบอร์หนึ่งกับเบอร์สี่เขาปาผม
โดดข้ามน้ำ โดดไปซ้ายโดดไปขวาเจอศพฟรีแล้วก็โดดข้ามไปอีกรอบนึงก็เจอศพฟรีอีกก็ว่ายกลับมาอีกอยู่สามสี่รอบละ
พี่ผมขอช่วยด้วยนะ ไประเบิดไฟ
โอ้โห โอ้โหนี่หรือบางกอก
ระเบิดด้วยไอ้ชิบหาย
คิดกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายวา
มีบัง โดนระเบิดลูก โดนระเบิดไป
เบอร์สี่มี MK แล้วล่ะ
ไปนะเออ แบก
มีครับมี
มาอ้วนมาเอา
ไปนะเออ
มาเอาไอ้นี่มา
เปะ
มาขอกับเขามา
ตาย ตายด้วยระเบิด ไม่ตายด้วยระเบิด ยิงระเบิด
มาเอากระเป๋ามา
กวาระเบิดเสีย